วันนี้ถึงคิวรถตัวอักษร C ทุกคนน่าจะเดาได้อยู่แล้วว่ามันคือ Chevrolet และคันที่ผมเลือกมาวันนี้ก็คือ Chevrolet Camaro ZL1 ก่อนที่เราจะไปแข่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำอะไรกับเจ้า ZL1 คันนี้บ้างขอไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับเอาละครับผมเรามาเริ่มกันที่ระบบขับเคลื่อนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีคนขอมาว่าอยากเห็นผมขับรถขับหลังบ้างก็จัดไปนะครับส่วนเทอร์โบผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังใส่เป็น supercharger เหมือนเดิมต่อมาเป็น aero ครับผม aero ทั้ง 3 ชิ้นใส่เป็นของเดิมที่ติดมากับรถทั้งหมดเลยนะครับต่อมาเรามาดูที่ระบบขับเคลื่อนครับผมระบบขับเคลื่อนเนี่ยผมจะใส่แบบจัดเต็มเลยแล้วก็ใส่เป็นเกียร์7 speed นะครับ ต่อมาเป็นระบบเบรกแล้วก็ช่วงล่างนะครับเบรกเนี่ยเราก็ใส่จัดเต็มไปส่วนช่วงล่างใส่เป็นของเดิมไปนะครับแล้วก็ anti-roll bar เนี่ยใส่ไปให้หมดแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาน้ำหนักรถออกด้วยส่วนเครื่องยนต์อันนี้เราจัดเต็มทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างจัดเต็มแล้วเนี่ยเรามาดูเรื่องของยางกันครับยางเนี่ยผมใส่เป็นยางเดิมนะครับยางเดิมรู้สึกลายนี้จะเป็น semi-slick อยู่แล้วนะครับผมก็ใส่เป็นยางเดิมเพราะว่าเอา stat เนี่ยไปอัพเครื่องให้หมดเพราะว่าถ้าเราใส่ slick เนี่ยมันจะเกิน900นะสำหรับล้อหน้าผมจะใส่เป็น315นะครับส่วนล้อหลังจะใส่เป็น335แล้วก็ขนาดแม็กเนี่ยใส่ของเดิมไปนะครับขอบ19ทั้งหน้าหลังเลยส่วนแม็กผมยังใช้เป็นแม็กเดิมอยู่นะครับช่วงนี้ติดแม็กเดิมมากมันสวยอ่ะเราจะได้ stat มา896นะครับส่วนเรื่องของสีและดีไซน์เนี่ยผมก็ใส่ดีไซน์ชาวบ้านเอานะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้า ZL1 คันนี้ความแรงจะเป็นยังไงตูดสะบัดขนาดไหนก็เอาไว้ไปดูตอนแข่งนะครับผมและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือไอเกม CryVeryVery ที่มาพร้อมกับ Corvette ลาย Lightning McQueen ส่วนไอปอวันนี้มากับ Chevrolet ZR2 ลายตำรวจกระบะซิ่งส่วน map ที่เราจะเล่นในวันนี้มีชื่อว่า The Road Runner ใครที่อยากลองเอาไปเล่นนะครับสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Let's go
เอ้ยกูตรงไปหน่อยแล้วกูเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นชัยเลยได้ไหมเนี่ยแบบ
คุณว่ะ <laughs> เออมึงต้องแวะ checkpoint ด้วยก่อนด้วย
โอ้ โห โอ้โห
เอ้ยอือ
โอ้
มันแรงว่ะ
ทะเบียนกูหลุดทะเบียนกูหลุด
เออ
ไปละออฟโรดหน่อย
รถนี้มันแรงว่ะ
เฮ้ย เข้าบ้านนั่นไง
กูออฟโรดหน่อย
เฮ้ยชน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 
เดี๋ยวกูกวาดละ
ต้องใช้สมาธิขั้นสูงในการขับรถขับหลังเนี่ยความจะวืดตลอดเวลา เกียร์6ก็ไม่ได้กูแต่งรถแรงมาเพื่ออะไรวะเนี่ย มาแล้วเฮ้ยตำรวจเรานำ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมากูปรับตัวอยู่
อ๋อ
เอาละครับคราวนี้เกมหลุดเฟรม
เฮ้ย มึงอยู่ซอนอไหนวะ
สอนอสน
โอ้ย
ไอเกมมึงสองคลิปติดแล้วนะไอสัตว์เอ้ยกูไม่มีคำจะพูดกับมึงเลย
อะไรอ่ะ
handling โอ
โอ้
ยแหม
้หลุด checkpoint กันสองคน โอ้รถเราไม่มีสปอยเลอร์แล้วครับทุกคนแม่งสองคลิปติด
แต่กูไม่มีกระจก
ศัตรูเราไม่ใช่บอทในเกมแล้ววะ
ว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันเองนี่แหละ
มันคือเพื่อนเรา
กูเกือบโหลเลยมึงดูดิ
ไง เวรกรรมมีจริงไอปอบอกไว้ในคลิปก่อน
เออ
กูจะตั้งใจเอ้ยกูจะไม่ตั้งใจชนแล้วกูจะดูจอให้ดีแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเลี้ยวไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโค้งนี้ไหนๆก็ขับหลังมาต้องดิฟซะหน่อย
กูหลุด
อย่าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เฮ้ยอะไรอ่ะ
เครื่องวิ่งไม่พอ
มันหมุนอะไรอ่ะมันหมุนอะไรโว้วมันหมุน
โอ้ยเชี่ย
ชนใคร
ยังจะมาชนกูอีก ตกสะพานไอ้ปอ
มึงดูอะไรนี่
เกือบเกือบเกือบ
ไอ้เหี้ยกูยังโหดอ่ะกูลงใต้สะพานลุยน้ำมา
เออ
โคตรภูมิใจ
เออกูโหดเกิน
เกือบหลับแต่กลับมาได้อะ
เออตอนแรกว่าจะรีแต่ไม่ได้ไอ้เหี้ยต้อง W ต่อไปข้างหน้า
เออ
The show must go on
ฮารีคือบอดสวนเลยอะ
โอ้อยากจะดิฟมากเลย เครื่องไม่ค่อยเป็นใจลุงนี้ใส่ twin turbo มาดีกว่าปอถ้ากูที่อะไรถ้าเกิดกูชนท้ายมึงแรงๆฝากระโปรงจะหลุดตัว
ไม่รู้มึงลองดูมาละ
เฮ้ยไอ้ตำรวจทำไมมันไปเป็นกันพิ้วเลยวะ
เอารถตำรวจมันต้องแรงกว่าอยู่แล้ว
โอเค
ใช่แล้ว อุ้ย
สรุปมึงอยู่ซอนอไหนวะ
สน
สน คิดไม่ทันแล้วน่ะรู้แหละ
ฮะ
สนไอ้เนี่ย
ค่าคือความเร็ว
ออฟโรดเว้ย กูกูไว้ชาโดเออฮือ
เกมมึงรู้เปล่าถ้ามึงจะเลี้ยวซ้ายมึงต้องหักขวา เอ้ย
รู้ดิ
ใช่
รู้ดิ ไอ้นั่นเคยบอกไว้กูลืมแล้วไอ้รถลากอ่ะ
ไม่ใช่รถลากไอ้สัตว์ ต้องคัดสรร
อ๋อไอ้ลุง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  เออลืมชื่อไม่ใช่ลืม
เนี่ยโค้งนี้มึงลองหักซ้ายดูเชื่อกู
ฮึบหักไม่ได้ไม่ได้เบียดโอ้เกือบหลุด
ถ้าเกิดกูไม่เบรกแล้วกูแบบซัดเกมไปเต็มข้อไง
ว่า
ยากอะดิ
ถ้าไม่โดนก็คือมันก็จะหลุดเองนะ
กลัว
<laughs> ถ้าไม่โดนนี่ยาวเลยนะ
ไอเบียร์กูรู้เป้าหมายมึงคือตูด มึงจะเอาให้หลุดเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่โหมึงยาวที่ใส่มึงมาวัดกับกูดี
เออนี่ดีไงมึงแชร์มาหากูแล้วนี่
เฮ้ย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 
<chuckles> กูลุยด้วยกูลุยโชว์ด้วยนี่
เฮีย ขับหลังนี่แม่งอยากจะสะบัดตลอดเวลาเลย
ไหนวะเลี้ยวทางไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ยกูงงแล้ว
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
งงงงเออซ้าย
ไป ซ้าย เอ้ยนี่ขวาอ๋อถูก <laughs>
<laughs>
ตามมาเร็วตำรวจเร็ว
เออ
อ่ากำลังไป
อ่ะ อย่าให้กูต้อง
ไปเร็ว
พิพากษามึงนะ วายหลุด checkpoint วาย
ยิน <chuckles> เชี่ยดิ มึงนะมึงนะกูหมุนเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรก็แพ้ภัยตัวเองอ่ะ
<chuckles> อี
จูนมา7เกียร์เกียร์7กูยังไม่เห็นเลยเนี่ย ยังไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองเกียร์7เลยเนี่ย
เออกูก็ขี่แค่3 2 4อะ
เอ้ยไม่แวะตรวจที่ไหนหรอวะ
ไม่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 
ไม่แวะ
เอาหลุดเข้าป่า
อ๋อ Lightning McQueen กูค่าคือความเร็ว
หลุดเข้าป่า
<laughs> โอ้ไวชาโด อีฮี ไม่หลุดเว้ย <laughs> โอ้ย ไม่หลุดเว้ยยางดีเว้ย
ยางก็โคตรดีจะยางอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรวะมันคือออฟโรดหรือแรลลี่เนี่ยแหละ ไม่หลุดเว้ย
เอ้ยเกือบแล้วต้นไม้ ตอนนี้กูไม่ขับไปได้ดูรถตัวเองเลยดูแต่รถเพื่อน เล็งรถเพื่อน
โอ้โหทางมึงดูทางข้างหน้าดิอย่างนี้อย่าง
มึงอย่าลุยไปอย่างนั้นดิ
เออ
ทำไมอ่ะ
รถมึงโคตรแพงแล้วมึงขี่ไงไม่ได้
<laughs> ซื้อมาใช้งานใช่
โอ้ดูมันดิ
กูจะดิฟอะไรทุกโค้งขนาดนั้นอ่ะรถกู
กู กูอะระยะทางกระจัด
อะไรนะ
ระยะทางกระจัดไง
แปลว่าอะไรวะ
โอ้โห
ขอความ
ก็คือเส้นตรงอ่ะ
เออทางตรงอ่ะ
เออ
เร็วไอ้ตำรวจมากันเร็ว
เออ มึงหนีให้ได้ตลอดแล้วกัน
อยาก เอออุ้ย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 หมุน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 
เฮ้ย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  กูเข้า checkpoint ป่ะนะเมื่อกี้
กูใช้ลายนี้แล้วกูรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย
ลายอะไรวะ
Lightning McQueen
ดูมันเข้าป่าสับปะรดเลยอ่ะดูดิ
มีพลังนี่ไม่ใช่ขับเร็ว <laughs> ขับลัก สะพานนี้คุ้นๆว่าใช่สะพานนั้นป่าวะ
เออใช่
สะพานที่ลงตู้กันไปอะนะ
อืม
เอ้ยมึงดูนี่กระบะซิ่งตามกูมาแล้ว
เหี้ย
เออ
โค้งนี่จะเยอะไปไหนเนี่ย
นั่นแหละดิ
อ่าฮ่าทางตรงกูไปละลาก่อนไอ้ตำรวจ
ไอ้เหี้ยคำพูดคุ้นๆ
เอีย
ไปแล้ว
คำพูดคุ้นๆ
ไปแล้วโอ้โห 350เริ่มอืด
เชี่ยโอ้โห โอ้โหกู330 กูก็อืดละ
ไปไหน กูขึ้น400ละ
180
กูตามหลังมาแล้วเนี่ยกูตามหลังมาแล้วเกม
400 เชี่ย
ยาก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 
ทำไมรถพวกมึงมันโกงอย่างนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
กูอยู่กูอยู่กูยังอยู่กูคือความเร็วอือหือ รถกระบะหลุด
หลุดเออ
บอทก็ยังตามเราไม่ทันว่ะสงสัยต้องปรับให้มันยากขึ้นนะเนี่ย
ใช่ มึง
หรือว่ากูเก่งขึ้นแล้ววะไอเบียร์
ไอ มึงส่งอีเมลไปเอาผู้พัฒนาเกมมาเล่นดิ
เย่ เขาเก่งเขียนโค้ดไม่ได้เก่งขับรถไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูทางโค้งนี้ดิกูไม่เลี้ยวเลยอะกูตรงเลยนี่นี่
โอ้โห กูไปด้วย
นี่
กูไม่แปลกใจแล้วทำไมมึงอยู่ที่หนึ่ง ยังออฟโรดมันช่วยได้สินะ เย้ย
ว่ายางกูเนี่ยแม่งออกแบบมาเพื่อกูจริงๆเลย
คนอื่นก็ใส่สลิกใส่อะไรมา
ไม่มีของกูไม่มี
ออฟโรดล้วนๆโอ้ไม่ได้วะเราขับไม่ได้วะอย่างนั้นอะขับออกนอกเส้นทางแล้ว รู้สึกไม่ดี
<laughs> กูยิ้มแฉ่งเลย
สงสารรถ รอบนี้เกมมาแบกว่ะ
นี่ กูลุย กู
เออ
วันนี้เขาเฉิดฉายแต่กูมองไม่เห็นมันเลยอะ
ลุย
ไม่ได้ถ่ายมึงเลยนะเนี่ย
เออว่ะ เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูไม่ได้ออกกล้อง
รถกูไม่มีสปอยเลอร์มึงรอกูด้วยดิ
มันมีไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะ
ก็ตอนนี้มันไม่มีแล้วอะแม่งใครทำหลุดก็ไม่รู้
เร็ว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 
เอาทุกโค้งจริงๆว่ารถกูเนี่ย
อืม
มันจะดิฟอะไรขนาดนั้น
เออกูไปบ้างแล้วกูไปบ้างแล้ว ยี่
อือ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 
ยี
เออเกือ่บ
อือ
นรงศักดิ์ไอเบียร์อยู่ไหนเนี่ย
มันกำลังทะเลาะโค้งอยู่
กูดิฟเล่นอยู่กูดิฟเล่นอยู่
เฮ้ยต้นไม้ว้าว
อ้าวไอ้ปอปักเรียบร้อย
ปักต้นไม้เหรอ
เออ
ไอ้กูโดนลากมันเลยดิ อุตส่าห์จะฉลับหลบแล้ว
โค้งเยอะจังวะ
เออ เดี๋ยวรอบนี้กูแบกของจริงวะ
เออแค่เปิด ABS ชีวิตก็เปลี่ยนไป ไป สอนอสน
ขอโทษ ตามกันมายังอะตำรวจเดี๋ยวกูจะได้มาให้มาดูเนี่ย
โอ้โหกูไม่ได้ขับลัดอย่างมึงนี่นา
ใครเนี่ย <laughs>
ไอเบียร์
แหม อย่าชมดิเขิน
ของ เราขี่ของหลวงพังหมดเลย
ไม่เป็นไร ภาษีรัฐบาลแต่ประชาชนจ่าย
เบรกรอแล้วกูเหงาอ่ะ
บังมันเลยดิบังมันไว้ก่อน
บังกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษโทษโทษ
ปอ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 
<laughs>
ข้าคือความเร็ว
เออ
ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว
เออ อย่าย้ำบ่อยเดี๋ยวกูหลุด
ข้าคือความเร็ว
ข้าคือความหลุด
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วจะเอาสปอยเลอร์กูให้ได้อ่ะด
ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว
ิจะเอาส ปอยดิ
ไอ้เชี่ยลากต้นไม้เกือบไปแล้วกู
ให้กูได้ลุยหน่อยดิ มึงมาดิเบียร์ไอ้
อืม อ้าวเข้าบ้านเหรอ
มึงนะ มึงนะ ทุกคลิปมึงจะไม่มีสปอยเลอร์ให้ใช้เบียร์
ไอ้เชี่ย
<laughs>
กูไม่กล้าแซงมึงเลยเนี่ยต่อไปเนี่ยรอบหน้าต้องเอารถไม่มีสปอยเลอร์มา
เออ
กูจะไม่หลุดกูจะตั้งใจขี่ ตั้งเกียรเฮ้ย
ข้างหน้าเหมือนจะมีคนอยู่อะใครวะเนี่ย
ก็นั่นแหละไอเนี่ยแหละ
ใช่จะนอกรอบมันนอกรอบมานะ
เออ
เอ้าแล้วทำไมมันมาจอดนี่กันหมดเลยอะ
เอ้ามันไม่ขี่กันเหรอ
มันยอมเหรอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
ลาก่อนไอเบียร์
นี่ถอยหลังเข้าด้วย เข้าที่ 2 ไปแบบงงๆ รอบนี้ต้องยกให้เกมมันจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าชอบความปั่นป่วนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าเป็นรถตัวอักษรดีจะเป็นคันไหนลองเดากันเล่นๆดูนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ เจอกัน
Okay. First in and the last out. Never tried to go the fast route. Marathon, not a race. Put in hours and I cash out. Game time been lit. Been the man, been him. In the box like 9-9. Got pinstripes on my skin. Okay, go mamba all in my zone. When the wind going home. Hear it all in my tone. Worked hard for this.